Confirm แล้วค่ะ แมวไทยขึ้นแท่นเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ครม.มีมติเห็นชอบให้แมวไทย เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์เลี้ยง ตามรอยช้างไทยและปลากัดที่ได้รับการประกาศไปก่อนหน้านี้ สำหรับการประกาศให้แมวไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติในครั้งนี้ มีเป้าหมายสำคัญเพื่อการยืนยันตัวตน และรักษาสิทธิ์ค่ะ เพราะผลวิจัยทั้งทางประวัติศาสตร์และพันธุกรรม ยืนยันชัดเจนแล้วว่า แมวไทยมีนิสัยและรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ไม่เหมือนแมวชาติไหนในโลก รัฐบาลจึงต้องเร่งรับรองสถานะ เพื่อป้องกันไม่ให้ต่างชาติมาชิงจดทะเบียน หรือเคลมมาตรฐานสายพันธุ์ตัดหน้าเราไป รวมไปถึงเป็นการส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์ และต่อยอดมูลค่าทางเศรษฐกิจ ให้แมวไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งนั่นเองค่ะ โดยปัจจุบันแมวไทยพันธุ์แท้ที่เหลืออยู่ มีเพียง ห้า สายพันธุ์ ได้แก่แมวศุภลักษณ์ แมวโคราช แมววิเชียรมาศ แมวโกนจาบ และแมวขาวมณีค่ะ
Pawlydaily